มาแล้วครับแต้มแรกเป็นอะไร เป็นอะไร ปลาจีนกวนอีกแล้ว โอ้ย ครับก็สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้าๆนะครับครับมื้อนี้ก็ พามาอยู่ที่ บ่อตกปลาหนองสะแบงครับ ก็เพิ่นเปิดได้เกือบอาทิตย์แล้วครับนี่ เปิดเมื่อวันศุกร์ก่อนก็อาทิตย์นึงแล้วครับอาทิตย์นึงแล้ว แต่มื้อนี้ก็ คนก็หลายอยู่ครับแต่ส่วนมากจะเป็นสายยาวครับ มื้อนี้ก็โอ้บ่รู้ว่าจักสิมาถึกมื้อบ่ครับ มื้อที่ได้มาก็ฝนตกครับตอนนี้ก็ ฟ้ามืดๆครับก็ มีฝนลงเม็ดอยู่นิดนึงเอามา ลุ้นมาติดตามรับชมกันครับมื้อนี้ว่าจะรอดไหมไป แต่ปลาน่ะหลายนะเรื่องปลาหลายน่ะหลายอยู่แล้วครับน้องนี่ปลาหลายครับแต่ว่ามันสิกินให้บ่ มื้อนี้ก็บรรยากาศบ่ดีครับไป ยาวครับยาว กับมือบ่ตกปลาก็แดดเปรี้ยงเลยครับพอ สิมาตกปลาก็ฝนตกโอ้ไปครับยาวครับยาว ครับมื้อนี้ก็สิ ตกด้วยระยะ 3.6 ครับเพราะว่าบ่เอาออกไปไกลครับเพื่อหาปลานิลนำครับ น้ำก็ลงหลายอยู่ครับน้ำ เล่นระยะ 3.6 เพราะว่าตอน กำลังตั้งของอ่ะมีเม็ดมีไผ่ขึ้นใกล้ๆครับ แต่พอตั้งของแล้วล่ะหายไปใส่บ่รู้ <laughs> เงียบกริบเลย มาครับ ลุ้นดูครับ ว่าจะเจออะไรไหม เจอสักแต้มบ่มาลุ้นเบิ่งครับ โอ้ย ปลาน้อยแน่ๆน่าจะปลาน้อยครับ ไหลลงสุดดอกไม่โดนอะไร ปลาขาวหน่อยครับ เอา สับปลาน้อยไปก่อน เดี๋ยวปลาใหญ่ก็ตามมาแล้ว เดี๋ยวปลาใหญ่ก็ตามมา มาแล้วครับแต้มแรกเป็นอะไร เป็นอะไร ปลาจีนกวนอีกแล้ว โอ้ย อย่า อย่า ปลาจีนแน่ๆ โอ้ยกูเซ็งแท้เนาะ เอาจีนก็จีน เอามาก่อน ใส่ไว้ก่อนไปทำแดดเดียวก็ได้วะ ไปกินทุ่นเพิ่นพูนเพิ่นตีทุ่นก็ว่าไปกินทุ่นเพิ่นพูน มันมากวนผมทำไม เดี๋ยวก็หลุดนี่ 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 เดี๋ยวก็หลุดนี่ถ้าเกี่ยวแบบนี้ เดี๋ยวก็หลุดนี่ เอ้า จีนก็จีนวะเก็บไว้ก่อน ใสงามอยู่ เฮ้อ อุ้ย โอ้ยโอ้ยต้องเอาขึ้นรองเท้าแล้วเนี่ย จีนก็จีนครับนะ สวยงามอยู่ ไป มาครับแต้มแรก อย่างที่คาดไว้ไม่มีผิด นู่นสายยาวเขาตีทุ่นนู่น ทำไมไม่ไปกิน <laughs> จะมากวนทำไมชิงหลิว จะมากวนชิงหลิวทำไม ยี่สกนะ ไซส์ใหญ่วะ ไซส์ใหญ่วะ โอ้ ตัวอะไรเอ่ย แต่ตอนโดดมันคือไอ้นั่นคือนวลจันทร์ก็เห็นนวลเหมือนนวลจันทร์นวลจันทร์ทำไมโดด ถ้าไม่ใช่ยี่สกทำไมโดด ของปลาเลย อะไรเอ่ยว้าวนวลจันทร์สวยงามเลย นวลจันทร์ครับ จันทร์สวยงามครับ โอ้ย เล่นอันนั้นเกินไป บ้าเอ้ย งัดเกินไป ชิบหาย ตาย โอ้ เรียบร้อยดี เรียบร้อยดี เรียบร้อยดีไม่นานงัดเลย เซ็งเลย เรียบร้อยครับ แต่มันเคยหักแล้วเคยเปลี่ยนครั้งหนึ่งแล้ว ถ้าของมากับมัน เรียบร้อยครับสองท่อน เปลี่ยนคันกันครับ เนาะ ไม่ก่อน งามอยู่ โลกว่าดันสองคนนี้ จันใช้งานครับ โลกว่าครับ มาครับลุยต่อ เอาเข้าอยู่เข้าอยู่ ถึงฝนจะตกก็เข้าอยู่ครับแต่ปลานิล น่าจะ ไม่เข้ามั้งเอานี่กันนวลจันทร์ไซงามก็โอเคอยู่ แต้มสองมาพร้อม เสียไป คันหนึ่งเรียบร้อยครับ โอ้ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์เลยนี่ ครับตั้งแต่ตกปลามายังไม่เคย อัดปลาแล้วคันระเบิดคามือยังไม่เคยเลยครับครั้งนี้มันครั้งแรก อัดปลาแล้วคันระเบิดคามือ เอาแต้มสองมาครับ แต้มสองมาแล้ว กินเบาๆเลย เล่นเบาๆเลย ดีที่มันหมดแรงก่อน <laughs> ถ้าตอนยังสู้อยู่แล้วหักเนี่ยโอ้โหน่าจะไม่เหลือ น่าจะไปทั้งปลาไปทั้งปลายคันแล้ว <laughs> ท่อนสองมันชอบหักครับท่อนสองเนี่ยมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ ปลายไม่บ่ค่อยหักหรอกครับ แต่ท่อนสองมันหักดี เสียตังค์อีกแล้ว มาแต้มสามอะไรจะมา ยึบเบาๆเบาๆอีกนะเบาๆอีกนะ กดเบาๆเหมือนเดิมนะ กดเบาๆเหมือนเดิมนะ เฮ้ยฝนเอาจริงเหรอ ตายแล้ว ฝนเอาจริงเหรอ โอ้โหขึ้นมีแต่ตัวใหญ่ๆครับ ปลาถือฝน สิกินบ่มื้อนี้ ฝนตกแล้วสิกินแต่ ถ้ารินแบบนี้ปลากินอยู่ครับ ถ้าฝนตกรินแบบนี้ปลากินอยู่ แต่ทำไมมันเป็นเงียบๆล่ะ ตื่นแล้วมั้ง ตื่นตัวเมื่อกี้มั้ง ตัวเมื่อกี้มันโดด เนาะยังพอมีเวลาอยู่ครับ น่าจะได้อีกเพิ่มอีกอยู่นะ แต่ปลานิลสิเจอบ่แค่นั้นแหละปลานิลจะเจอไหมนิลโบโบอ่ะ จะเจอสักแต้มไหม เนี่ยแต่มันไม่เล่นอยู่นะเป็นปลาจีนมันเล่น ยกเบาๆลงเบาๆแบบเนี้ย ปลาจีนน่ะ นี่ครับ ทำไมน้าๆเขาถึงมา นั่งตากฝนกันครับ นี่แหละครับคือ ความสุขของเรา ไม่เหมือนกันครับ หลายๆคน บรรยากาศแบบนี้ ก็จะนอนอยู่ห้อง ดู Netflix ดู YouPorn ไป แต่น้าๆนักตกปลา ก็พากันมานั่งตากฝน แต่นี่คือความสุขของพวกเขาครับ <laughs> เงียบไปเลยครับโอ้ย ปลากำลังสีขาวครับฝนมาเงียบเลย ที่จริงฝนลิ่นๆแบบนี้น่าสิกินอยู่นะ แต่ก็มีอาการอยู่ครับแต่ก็ อาการบ่ขาดครับ เห็นเบาๆบาทสองบาทแล้วเงียบบ่ตามอีกอ่ะ เอา มาตามดูครับอีกสักหน่อย จะได้เพิ่มบ่ จะได้เพิ่มไหม <coughs> เอาครับ ฝนหยุดแล้วจะเป็นยังไง จะได้เพิ่มบ่ ว่าแล้วมันมากวนนี่ มันมากวนอยู่นี่เหรอ เฮ้ยเข้าปากเสย มันมากวนอยู่นี่เหรอมึง ชอบกวนเหรอ เข้าปากบ่ จะบอกว่าเข้าปากเด้อ จะเอาขึ้นเปลี่ยนเหยื่อเฉยๆนะมึง จะเอาขึ้นเปลี่ยนเหยื่อเฉยๆนะ ทุ่นเขาเต็มบ่อมันก็ไม่ไปกวน มันจะมากวนหลิวทำไม ไม่เข้าใจมันคือกัน ทุ่นเขาตีทุ่นเต็มบ่อ มันไม่ไปกวน มากวนหลิว มันจะวิ่งไปไหนนี่เฮ้ย โอ้ แต้มสามครับ โอ้โหเข้าปากอย่างจังอ่ะกำลังเล่นอยู่แน่ๆเลย ยกขึ้นมาเข้าปากเลย ใช้งามอยู่ครับเป็นทำแดดเดียว โอ้เห็ดสมว่าเป็นครับ ถ้าทำส้มเป็นนะมึงเอ้ย จะเจ็มเลย มาแต้มสาม มาแบบงงๆ ปลาจีนกวนครับปลานิ่นเลยบ่เข้า เอาจีนก็จีนแต่มันจังหวะสับมันบ่ได้อะ มันเล่นเบาๆขึ้นยกขึ้น กดลงเบาๆอะเพราะมันพ่นเหยื่อเฉยๆอะ มันไม่ได้อยากกินไหมมันไม่ได้กิน ปลาจีน มันก็เลยสับไม่ได้ โอ้โหจะไปไหนนะ ไปไหน ไปไหน ไหน เสียบนเร็ว หาอะไรครับ ไปกลางบ่อแล้ว ปลาจีน ไม่คืนเลย น่าจะเป็นปลาจีนครับ น่าจะเป็นปลาจีน ปลาจีนกวนดีมากเลย หาปลานิลไม่ได้เลยแบบนี้ จีนน้อยเหรอ จีนก็จีนมา จีนก็เอาจีนเนี่ย มานี่ จะไปไหน เขียวหาง มานี่ เกี่ยว กวนดีจริงๆ แต้มสีครับ แต้มสวยอยู่ ไป มาครับ <laughs> 4 แต้มยังเป็นปลาจีนเหมือนเดิม น่าจะไม่เจอครับมื้อนี้ปลานิลวันนี้น่าจะไม่เจอ ปลาจีนเหมือนเดิมแต่ปลาจีนไซส์สวยไซส์โลขึ้นอะ โลขึ้นโลครึ่งโลเกือบดันสองบางตัว ตัวล่าสุดนี่เกือบดันสองแล้วเนี่ย ต้องจับจังหวะซับให้ได้ครับเนี่ยมันเข้ามาวนตลอดเลยปลาจีนครับ แต่มันหาจังหวะซับบ่ได้ ถ้าซับ นี่จังหวะซับมันสิติดอยู่ ไม่เกี่ยวก็ แต่ส่วนมากจะเป็นเกี่ยวแหละครับ ปลาจีนมันบ่กินเข้าปากดอก ยังไม่จบครับ ยังไม่จบ <laughs> ไม่เจอหรอกปลานิล เอาครับเริ่มเก็บของครับ ปลานิลน่าจะไม่เจอแล้ว ปลานิลน่าจะไม่เจอ จีนก็จีนสิ แดดเดียวให้หมด แดดเดียวให้หมด เข้าปากเหรอไม่เข้า เข้าแก้ม แต่ไซส์งามมากเลย ไซส์สวยมากเลย ไซส์ปลาเกมเลยเนี่ย โล2 โล 3 โลขึ้นอะ มาครับโอ้ย มีคนโทรตามอีกแล้ว เฮ้ยตี 3เป็นเหตุ ตี 3เป็นเหตุ อีกสักแถมอีกสัก เม็ดครับแถมอีกสักเม็ดครับ โอ้ ปลาจีนก็ใช้งามอยู่ เอาแต้มที่5ไปเก็บของครับ มีคนตามแล้ว ไม่เจอปลานิลไม่เจอ โอ้ปลา เสียดายปลานอกน้ำอ่ะ เสียดายปลาเอาปลาฟรีดีกว่า ปลานอกน้ำอ่ะ ปลานอกน้ำอ่ะ เสียดายเสียดาย มันจะตายฟรีเสียดาย อ๋อ <laughs> ปลาฟรีครับตัวนี้ปลาฟรีครับ นอกน้ำอ่ะโดนฝน นอกน้ำนอกน้ำ ไป ไป ครับสำหรับวันนี้ก็คงจะหมดเวลาเพียงซ้ำนี้ครับมีคนโทรตามแล้วครับโอ้ สำหรับวันนี้ก็ กับบรรยากาศ ฝนตกลินๆครับ ก็รอดตายอยู่ครับแต่ ไม่เจอ บ่เจอปลานิลครับ จักมันไปอยู่หลุมใดครับปลานิล ก็มีแต่ปลาจีนกวนครับปลาจีนก็ได้มา4แต้มแล้วก็ <laughs> นอกน้ำอยู่1แต้ม รวมเป็น6แต้มมื้อนี้รวมเป็น6แต้มครับแต่ปลาจีนก็ใส่งามอยู่ครับแต่มัน ถ้าเฮ็ดส้มเป็นก็แจ่มกว่านี้ แต่ก็สิไปเฮ็ดแดดเดียวคือเก่าครับ ไป มื้อนี้ก็คงจะพอแค่นี้ครับรอดตายอยู่รอดตายอยู่แต่ไม่เจอปลานิลครับไป สำหรับพี่ๆน้าๆท่านใดเข้ามาเบิ่งเข้ามาชมคลิปวันนี้แล้ว มีคำเสนอแนะคำติชมคำแนะนำจังใดก็คอมเมนต์มาบอกกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงจะกล่าวคำว่าสวัสดีครับ โอ้ย เออ มีแต่แนวเดียวเว้ย โอ้โหจะใส่งามมากเลย โอ้โห แต่ใส่ สวยมากเลย โอ้โห แต่ละตัว